เปลี่ยนวิธีคิดสร้างชีวิตให้มีความสุข วันนี้เต้เต้มีเคล็ดลับดีๆในการใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 1 เลิกคิดเยอะ ความคิดเยอะของเรามักพาเราให้มีใจที่เป็นทุกข์ ดังนั้นเรื่องง่ายๆที่จะทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นคือเลิกคิดมาก ท่องไว้เลยนะคะว่าไม่ต้องเก็บทุกอย่างมาใส่ใจก็ได้ เคล็ดลับข้อที่ 2 ให้รางวัลกับตัวเอง เมื่อไหร่ที่เรามีโอกาสเหมาะๆก็ควรที่จะให้รางวัลกับตัวเอง ที่มีความพยายามทำทุกอย่างด้วยดีมาโดยตลอดค่ะ เรื่องเล็กๆแค่นี้ก็ทำให้เรามีความสุขได้แล้วนะ เพราะรางวัลที่ได้จากตัวเองน่ะ นอกจากถูกใจแล้วยังภูมิใจด้วยนะคะ เคล็ดลับที่ 3 สนุกกับความล้มเหลว อย่ามัวแต่มานั่งเสียใจกับความล้มเหลวค่ะ แต่ให้เราสนุกกับมันดีกว่า เพราะยิ่งเราล้มมากแค่ไหน ก้าวต่อไปของเราก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้น และในที่สุดเราก็จะสามารถเดินได้ด้วยตนเองอย่างมั่นคงและมีความสุขค่ะ เคล็ดลับที่ 4 ทำในสิ่งที่อยากจะทำ อย่าเอาแต่คิดค่ะ แต่จงเดินหน้าทำในสิ่งที่อยากจะทำ ละทิ้งความกลัว และมุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุด แล้วจะทำให้เราพบว่า ต่อให้จะล้มลุกคลุกคลานบ้าง แต่เราก็จะค้นพบความสุขในชีวิต เคล็ดลับข้อที่ 5 อย่าเสียใจกับอะไรนานๆ การพบเจอกับความเสียใจเป็นเรื่องปกติค่ะ ใครๆก็ต้องเจอ ใครๆก็ต้องเคยเสียใจมาก่อน กับอะไรบางอย่างอยู่แล้ว แต่พวกเราอย่าจมอยู่กับมันนานๆเลยนะคะ เพราะยิ่งเสียใจนานเท่าไหร่ เรายิ่งเสียเวลามีความสุขมากเท่านั้นค่ะ ฝากกดติดตามช่องให้เต้เต้ยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ